สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำซาลาเปาไส้หมูแดงค่ะ นี่นะคะ หน้าตาไส้หมูแดงก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมกันให้พร้อมแล้วค่ะ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราจะทำไส้หมูแดงก่อนค่ะ เราใช้เนื้อหมูบดค่ะ 250 กรัมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัมค่ะ และก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 5 กรัม วันนี้เราใช้ผงปรุงรสของฟ้าไทยค่ะ จากนั้นตามด้วยพริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ หรือ 1 กรัม เราใช้ไล่ทิพย์ค่ะพริกไทย แล้วก็ผงพะโล้นะคะ เราใช้ 1 ช้อนชาหรือ 2 กรัม เราใช้ยี่ห้อโลโบค่ะผงพะโล้ และก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ และก็ซีอิ๊วดำค่ะ 1 ช้อนชา จากนั้นค่ะ เราก็จะเตรียมหอมแดงสับแบบนี้นะคะ สับละเอียดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เราก็ใช้เท่ากันค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยรากผักชีค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ นี่นะคะ จากนั้นค่อยใส่สีผสมอาหารเป็นสีแดงนะคะ ใส่ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ชอบสีแดงเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และเราก็จะคนส่วนผสมจนเขาผสมเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบนี้จนเขาสีผสมเข้ากันดี เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ส่วนของไส้นะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของแป้งซาลาเปาค่ะ เราใช้แป้งเค้กค่ะ 16 ช้อนโต๊ะหรือ 240 กรัม ตัวนี้เป็นแป้งเค้กสำหรับทำซาลาเปาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัมค่ะ และก็นมผงค่ะ เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 10 กรัมค่ะ ใครไม่มีนมผงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตามนั้นก็จะตามด้วยยีสต์ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 5 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยผงฟูค่ะ เราใช้ครึ่งช้อนชาหรือ 2 กรัมค่ะ และก็ตามด้วยเกลือค่ะ เราใช้ครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ปริมาณ 2 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะ 6 ช้อนโต๊ะหรือ 120 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ 20 กรัม วันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนวดแป้งเป็นเวลา 20 นาที ใครไม่มีเครื่องนวดแบบนี้ค่ะ นวดมือก็ได้ค่ะ เรานวดยังไงก็ได้ให้แป้งเขาเนียนค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เวลาเราไม่จำกัดนะคะ ว่าจะนวดนานเท่าไหร่ค่ะ ขอแค่ว่าเวลาเรานวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เราจะให้ดูความเนียนของแป้งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ขอให้แป้งเนียนก็พอแล้วค่ะ จากนั้นค่ะเราไปตัดแบ่งกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำแบ่งเป็นก้อนละประมาณ 50-55 กรัมนะคะ เราได้ทั้งหมด 10 ก้อนนะคะ มันจะมีเศษแป้งที่เหลือแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เราจะไปผสมสีเป็นสีชมพูไว้แต่งเป็นหูหมูและจมูกหมูนะคะ จากนั้นค่ะทำการรีดแป้งได้เลยค่ะ เราจะรีดให้ขอบๆบางๆนะคะ ตรงกลางเขาหนาๆไว้ค่ะ จากนั้นใส่ไส้ลงไปแล้วก็ทำการห่อให้เรียบร้อยเลยค่ะ คลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ รองด้วยกระดาษค่ะ หลังจากรีดแป้งใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เราจะพักไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนค่ะ ระหว่างรอที่เรา ผสมสีตัวแป้งนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้สีผสมอาหารเป็นสีชมพูนะคะ ผสมกับตัวแป้ง ค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ค่อยๆนวดไปให้เขาสีผสมเข้ากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัด นะคะ เราจะตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตัวสามเหลี่ยมก็จะใช้เป็นตัว หูของหมูนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นกดกดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้จมูกหมูแล้วก็หูของเขาแล้วค่ะ เราจะทาน้ำเปล่าที่ตัวซาลาเปาก่อนนะคะ ค่อยนำแป้งตัวจมูกไปติดนะคะ เขาจะได้ติดกันกับตัวแป้งค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยมาจิ้มตาจมูกแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จไปแล้ว1ตัวก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ พอทำเสร็จครบทุกตัวแล้วค่ะ เราจะทำการพักแป้งต่อไปอีกประมาณ 25 นาทีค่ะ เห็นนะคะ รอให้ครบเวลา 25 นาทีค่ะ จากนั้นค่ะเราก็มาจิ้มตัวตากับจมูกหมูเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าแป้งเขาขึ้นฟูนะคะ รอยที่เราจิ้มไว้เมื่อกี้ก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยค่ะ จิ้มเพิ่มอีกสักเล็กน้อยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปตั้งน้ำให้เดือดได้เลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำไปนึ่งค่ะ เป็นเวลา 10-12 นาทีค่ะ พอครบเวลาเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะซาลาเปาไส้หมูแดงของเราค่ะ ท้ายคลิปก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ